ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมท่านวาเกมเอฟจีวันนี้ผมก็จะเล่นเกม rov วันนี้ผมจะ วัน วี วัน นะครับ ผมจะเล่นเป็นยอน เพราะมันฟรี เพราะมันฟรี ฟรีจริงๆฟรีจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มายอนฟรีจริงๆยอนฟรีในวันนี้
จริงเหรอไหนวะ
วันวีวัน และกันวันวีวันอาทิตย์นี้ยอนฟรี
แก แกจะเจออะไรแกเจอกับตัวอะไร
เจอกับใครก็ได้แล้วแต่
เออจงกลับบ้านเจอกันนะ เอาเอากี่โมง
ไม่รู้แต่
งั้นเดี๋ยวเราพิมพ์ไลน์ไปหานะว่ากี่โมงเอาไหม
โอเคโอเคโอเค เข้าไม่ เข้าไม่ได้อะเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรเปิดเปิดในแล้วปิดใหม่ก็ได้ มาดูนะวันนี้มันทำช่องกากแค่ไหน ดูนะวันนี้ทำช่องกากมาก
ยังไม่ได้เปิดเลย
ฟังดูดูช่องโอนิวดูช่องโอนิว ดูช่องโอนิว
เออยังไม่ได้เปิดเน็ตเลยอ่ะ
เปิดเน็ตดูช่องโอนิวให้ดี เป็นช่องที่ไม่น่าจะจับตามองกันเสียเลย
ไม่ใคร
หาซัมเมอร์
ตัวเดียว
ไม่เจอหรอกไม่เจอมันเปลี่ยนชื่อช่องเรา
ฮะ อันนั้นโอนิว
นี่ช่องมัน
ดูดิดูอะไรวะ
อย่ากดให้ใครดูเอง อย่ากดย้ำเลยอย่ากดแม่งไม่ดีเลย
กูก็ไม่เคยกดเลย กูส่งคลิปบ้าอะไรก็บอกมันก็ไม่รู้
เออว่ากันแหละ
กูจะไม่กดติดตามมึง
สิบเก้าได้ยังไง
รอเวลา
เออช่างมันเด็กเราไม่ได้
รอเวลา
เวลาตอนตอนมันไอ้นี่ตอนมันตัดต่อมันจะมีเขียนว่ามันใช้แอปอะไรตัดต่อ ใช่ใช่ไหมโดมมันมีเขียนใช่ไหมใช่ไหมได้ไหมของกูมันไม่มีเขียนนะนะ นะ รีวิวอัศวินหินกับ skin เทียน
ฮะอะไรวะ
เทียนอมตะสองวินาทีเป็นการกระเด็นมาก
อ๋อ
เที่ยวไหมครับ อี พี หนึ่ง part สองที่ลูกไก่เป็นตัว เพิ่งเคยได้ยิน ลิปโป้รีวิวลิปหนูปูลิปโป้ ฮีโร่สาย fighter ผู้ที่เติมเท่านั้นถึงจะได้ ใช่เติมเท่านั้น
วู้ W O W โว้
โอเค มาเล่นแค่ครั้งเดียวนะ เล่นเป็นยอน
เร็วเร็วเลยจบ
โอ้ แป๊บนึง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 
เสร็จแล้ว
แรกยังไม่สี่โมงครึ่งเลยสี่โมงแป๊บนึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เงียบหน่อยใช่ไหม เหนื่อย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 กูต้องเปิดเพลงแล้วสินะ
นี่ไง แกเล่นเกมอะไรวะ
โด โดอย่างนี้ก็ได้เหรอซัมบี้ที่สึนามิ
ไอ้ว่าเอาเอาบัตรมาก่อน
ก็ได้ก็ได้บัตรไป
นี่แกอันนี้เกมนี้แกพูดปะ
พูด เบาไหม เบามาก กวนตีนกู
Bow before the Lady of Vengeance.
โคตรเฟี้ยว
เฟี้ยวตลอด
What the fuck อะไรนะมันจะละเข้ามันเป็นอะไรเนี่ย
ใช้ตัว Mina แล้วกัน เป็นซอมบี้ไง
อะไร
เออเขียนซอมบี้ทีสึนามิก็เป็นต้องเป็นซอมบี้ดี
อ่าเล่นอย่างเก่ง เก็บได้ทุกเหรียญไม่มีใครพลาดโคตรเฟี้ยว อ่า เหมือนคุกกี้รันเลยอ่ะ
ก็เหมือนดิ แค่มันไม่มีสไลด์ก็พอ
อืมอัพกระโดดไป อืมป้า
อย่าโดดไม่ทัน ไป อืม
โอ้โหเก็บได้ทุกเหรียญแกจะเอาไปทำอะไร
เอาไปซื้อซอมบี้ใหม่ เอาไปซื้อหมวกใหม่
มาแล้วมาแล้ว
นินจา
ว้ามาโคตรเฟี้ยวปากดี อ่าโคตรเฟี้ยว คุยอะไรวะ อะไรอ่ะ
โอ้ เป็นไง โคตรเก่ง
โคตรเก่ง โอ้โห เป็นอย่างอืม รู้แล้วรู้แล้ว
Welcome to the arena. Mercies for the
แกเจอกับตัวอะไรอ่ะ
เจอกับ ยอน
The enemies will arrive in three seconds.
รู้แล้ว
Prepare to engage.
เอามัน
All kneel before my sight.
เอามัน เลยมีหน้าเอามันเลย มี
อันนี้อันนี้ก็ซื้อใช่ไหม
ซื้อ มันลดราคา ลดราคา ลดราคา
ซื้ออะไร
ลด ลดเหลือ เหลือแค่สองพันกว่าลดปุ๊บซื้อปั๊บ
แต่หรือยัง เสร็จแล้ว
Death beckons.
เราก็ยังไม่เสร็จ
รู้แล้ว
เอามัน ไปไปไป
เหมือนคนคนนี้เขาเล่น คือคือคือ บาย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  มาครึ่งหลอดเรียบร้อย
Mercy.
ถ้าแกซื้อมอหรอกอ่ะเนี่ยกินใหม่ของมอหรอกเนี่ย
รู้
เดี๋ยวมันจะเข้าแล้ว
Vengeance comes for you. You are unworthy.
Death beckons. Your team has destroyed a tower.
พอมึงมาก็อันนี้ละ
Prepare yourselves.
เข้าไปทำไม Mina อะไร อะไรนี่ไงเล่นอยู่ อะไร อะไร อะไรเล่นอยู่ เล่นอยู่ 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 ไม่
You are unworthy.
ไม่
มามามา
แต่แป๊บเล่นอยู่ เล่นอยู่ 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 ไม่ ไม่จะกลัวไหม
Mercy's for the weak.
ให้มันจบจบไปแล้วกัน แป๊บนึงนะ เล่นอยู่
All kneel before my sight. You are unworthy. You have defeated an enemy.
เอาแล้วไง เอาแล้ว
Embrace death. Death
ชนะ นี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บาย